โอ้โห รถติดมากเลยทุกคน แต่เราว่าเราต้องเดินเดินอ่ะ โอ้โห ทางถนนอันตรายมากค่ะทุกคน โอ้โห อันนี้ shopping center ของ อันนี้ที่เรามานี่ Gulshan One นะทุกคน โหแต่อากาศอากาศร้อนมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห อากาศก็ร้อนคนก็เยอะ แต่ก็จะอยากจะพาให้ทุกพาทุกคนไปดูนะ นี่บริเวณ โหขายเสื้อผ้าเต็มเลยทุกคน อันนี้มีน้ำอ้อยขายด้วย สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาตลาด ครั้งที่แล้วก็มาถ่ายทิ้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้จะมาดูว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง มากับน้องมีนา น้องมีนาเป็นไกด์ให้วันนี้ มีนา we go upstairs ครั้งที่แล้วมาข้างล่างนะ เดี๋ยวครั้งนี้จะพาขึ้นบันไดไปชั้นบนนะ Before I take a video downstairs. โอเค อ่าฮะไทยเอ็ดนะ มีนะ
No, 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 no. It's okay. <laughs> It's okay. No problem.
อ่าฮะอืม Thank you อ่ะ <laughs> น้องมีนาน่ารักมาก พาไปทุกที่เลย อ๋อ นี่ โห มีของขายเต็มเลยทุกคน ว้าว เป็นตลาดใหญ่อยู่นะ ว้าว ฮัลโหล โห ของเยอะมากทุกคน โห มีของขายเต็มเลยมี ว้าว เยอะมาก ฮัลโหล
এই যে আংটি দাঁড়া।
อืม เยอะแยะเลย
Gulshan one.
อ่า Gulshan One ครั้งที่แล้วที่พา คลิปที่แล้วที่พาทุกคนมาก็เป็นขายอาหาร พวกผักผลไม้อยู่ชั้นล่างนะ แต่วันนี้พาขึ้นมาชั้นบนนะ เยอะแยะเลย เชิญได้นะ โห ตลาดใหญ่อยู่นะทุกคน ฮัลโหล I'm good I'm good.
Which country?
Sorry.
Which country?
Thailand. เขาถามว่ามาจากประเทศอะไรอ่ะ อันนี้ร้านทอง ของเยอะมากค่ะทุกคน ขายกระเป๋า ขายอะไรเต็มเลย นี่มีกระเป๋าเดินทางด้วย suitcase มี suitcase ด้วย ของก็คล้ายๆของเมืองเหมือนเมืองไทยนะทุกคน
দেখেন ম্যাম কি লাগে, ভালো ভালো ধরনের দেখতে পারেন।
โหรองเท้ากระเป๋ารองเท้าเต็มเลยนะทุกคน อืม
Baby toy, all baby toy, baby toy.
Sorry. อ๋ออ๋ออ๋อร้านร้านของเล่นเด็ก
China ভাইয়ের করে দিব।
ร้านของเล่นเด็กนะ เต็มเลย อืม กระเป๋าเด็กมีกระเป๋าเด็กด้วย นี่นะเดี๋ยวกันนะ โหเยอะแยะเลยมีจากร้านจักรยานร้านใหญ่มากทุกคน นี่ร้านขายม่าน อันนี้บริเวณ อันนี้บริเวณลานจอดรถนะทุกคน ลานจอดรถค่ะ
আমি সেটা বলি নাই, আপনি যখন প্রথম বললেন না।
นี่ไง โอ้รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ร้านรองเท้า ขายรองเท้า ขายฟุตบอล อืม Beautiful shoes เนาะ Beautiful shoes นะ ว้าว ฮัลโหล Shoes baby shoes ป่ะเดี๋ยวเดินเดินไปอีกเดินไปอีก โอ้นี่ร้านขายขนมร้านใหญ่ด้วย นี่ นี่แอปเปิลแอปเปิลสีสดใสมาก ฮัลโหล ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่าง เดินลงไปชั้นล่าง โอ้เป็นตลาดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้นี่ถ่ายรูปอ่ะ โอ้รูปสวยๆทั้งนั้นเลย ว้าว นี่นกนกก็สวย โอ้เยอะแยะเลย ของสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ว้าว ที่อ่าโอเค เราก็ภาษาอังกฤษไม่เก่งด้วย <laughs> ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะ โอ้ นี่เขากำลังเตรียมอาหารที่จะกินถือศีลอด แก้บวชเย็นนี้นะทุกคนโหมีร้านดอกไม้เต็มเลยอะ ร้านดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เอ๊ะ turn left turn right อ่ะ turn อันนี้ก่อน โหร้านดอกไม้สวยอะ ว้าว สวยมากทุกคน อุ๊ยอุ๊ย sorry มีนา
No, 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 it's okay.
เดินเหยียบขาน้องมีนา อืม สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน
Konnichiwa.
ฮัลโหล
Korean না?
ไทยแลนด์
Thailand?
แหม ไม่ใช่ฮอนิจิวะนะ ไทยแลนด์ ฮัลโหล ว้าว sorry อ่ะโอเค ฮัลโหล หืม พลาสติก ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะ ซื้อสัก อย่างสองอย่างแล้ว เดี๋ยวได้เดินดูแล้วล่ะ ว่าซื้ออะไร เดี๋ยว เดี๋ยวดูเอาโห สวยสวยทั้งนั้นเลยอะ ดูดิทุกคน ว้าว โห ดูเก้าอี้ดิ เก้าอี้สวยมากอะ ว้าว อืม ว้าว โอ้ดูร้านขายพวก พวกอุปกรณ์ โชว์หน้าบ้านนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้ สวยมากทุกคน ว้าว สวยมากดูดิ โห ดีไซน์ได้สวยมากอะทุกคน ฮัลโหล ไปเดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวค่อย ค่อยมานะ โอ้สวยมากอะทุกคน นี่อุปกรณ์ขาย โหตลาดใหญ่นะทุกคน แต่ว่า แต่ว่าอากาศร้อนอยู่ ร้อนร้อน ร้อนอยู่นะนี่อันนี้ โอ้ owner sleep แล้ว <laughs> ขายจนหลับ ขายอินทผลัมจนหลับ ขายดีมาก ว้าว You go inside เหรอ You go inside อ๋อ นี่ขายอุปกรณ์จานช้อนนะทุกคน โห สวยมากอ่ะ โห สวยมากทุกคน นี่ โห โห ทุกคนดูดิ สวยมากอ่ะ อาจจะถ่ายให้ดูไม่ครบทุกร้านนะทุกคน เพราะว่าตลาดใหญ่อยู่นะ นี่อุปกรณ์ เต็มไปหมดเลยสวยๆทั้งนั้นเลย ฮัลโหล ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลย ฮัลโหล อืม เต็มเลย ว้าว I'm good thank you ไป
Madam.
ไม่ใช่ จะซื้อคุ้มไม่ได้หรอกกลับเมืองไทยไม่ได้ อืม นี่ขายอุปกรณ์เตียงนะทุกคน เต็มเลยอ่ะ ว้าว ฮัลโหล
এই যে স্যামের লাইন টনটনা।
ว้าว ขายอุปกรณ์เตียงเต็มเลย อืม
তবে দেনই থাক, কেউ শান্তি পাইব না কোনো।
อ๋อ ไปเดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางนี้ โอ้ร้านดอกไม้สวยมากทุกคน
Nice.
ว้าว
<laughs>
ว้าว
This side.
อืม ฮัลโหล สมาลัยกุมสลาม ว้าว สวยมากเลยทุกคน ฮัลโหล อ๋อ อันนี้โซนขายของกินแล้วนะทุกคน โอเค ถ่ายให้ทุกคนดูแค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Koch-Travel พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า Thank you so much everyone. Please subscribe, like, share Koch-Travel. See you next video. Have a nice day. Take care. Bye bye everyone. ไปเดี๋ยวเดินผ่านพาไปดู โอ้เนี่ย เต็มเลยทุกคน ว้าว นี่ขนม ขนมก็คล้ายๆบ้านเราเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย